ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่พีกกอกนะคะ เช้านี้ก็เช่นเคยเนาะ
มาใส่บาตรนะพระมาแล้ว
พระมาแย้วมันวะ <laughs> พระมาแย้วเอ็มเอ้ย มาเจอบาทเยอะเอ็มเอ้ย ยายตื่นแล้วบ่ ลุกแล้วบ่
เอาไปอีละเตะเอาไปเอาไป
ลุกได้แน่แล้วบ่ยายกะ
จังน้อยกะกูบ้าวมาหาอีละเซลเซลละกันเลงลูกมันอี
แต่หึงแล้วไม่ได้มาคือ ถึงบะเล่งเล่งเล่ง มาดูกัน ช่วงกะ เฮือนแล้วน้องช่วงทำงานเลย ไปยอดน้ำกรดเมื่อเช้าในตี 5
เออเห็นอยู่สุเจ้าไป พอกับลูกนึ่งข้าวพอดี
ไม่ได้กีดบ่ได้เมื่อคืนได้กีดครึ่งนึงอีพ่อคือมาบ้านใส่แม่หัวมันก็เหมยก็ปิ่นนะเฮ้ยประตู
เสียงก็เลยอีวีเอ็มบอก ลูกล้อบอก
โอ้เสียงใหญ่ชุกล้อมันว่า BMS เพลอ เสียงอืดอืดอืด
ดังอีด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  เว้นสุกออกมาเว้นเอ้ยโจมออกมา
มื้อนี้คือลูกแต่เช้ามื้อนี้
มันไม่หนาวเฮ้ย
มันมีหนาวก็ดอ
พันหนาวพันลูกมีค่อยได้ คือเมื่อเช้าก็ได้หลานแล้วมาเอาลูก
แม่นความ
ได้ลูกได้หลานค่ะ
อ่ะ เอ้ยเพนเหลือละห้าวได้ลูกได้หลานเลย
ยางได้ละไข่แน่ขึ้นแล้วยางได้ ยางไม่ได้ยังไม่ไข่
ก็ค่าอยู่เบาตุนประตูหึ้นละมา โอ้มื้อนี้ยายลุกแต่เช้ามันมีหนาวก็โดนเนาะมื้อนี้เนาะ
ไม่หนาววันนี้นะลูกแต่สาว
เอา
กลางเรียนหัวเสือแห่งยาว
เพิ่น
ก็จะหึง ก็อีเป็นเลยนะ ได้ย้อนมันระเบิด
เป็นนั่นเลยยายไข้แน่
เออ
ไข้แน่อยู่ละวะ
ใช่แน่ละมาเรา
ไข่กว่าเก่าดิเฮ้ย
หนัง
ไข้ก็เก่า
เบาก็ตนก็โตแล้วล่ะเนาะ
เราว่าเบาเลย
โตก็มันเบาเนี่ยแล้ว
เออมีได้
กินยาพืชแล้วมันก็เบาไป
ลูก ตอน
แม่น
นั้นพะลูกก็เนี่ยเราหนักกระ
ยาย
กินยาทื่อเอ็ดทื่อละกะไข้แน่
โตเรา
ทั้ง
แหละ
เออ
กินยาทื่อทั้งเอฟทื่อ
แม่น
เออทำ
มันแล้วก็เบาไปล่ะ
เหยาพร้อม เหยายาพร้อม
เอ็ดน้ำเฮือนน้ำชานน้ำมันทื่อแน่
อืม
เฮาก็มีว่าได้ว่าพื้นวันละอันทอแต่เอ็ดน้ำหมูก็เนาะเฮาก็
ไก่งาม
เฮือนเฮาชานก็เอ็ดไปแม่น
ทั้งสองข้าง
เอสสองข้าง
เป็นของข้า
กันว่าเอฟทื่อแล้วก็กินยากระทื่อ
แม่นนั่นล่ะ กินยามันก็ไข้หึ้น
ช่วยเขาสู้ๆกันเถอะ
ซื้อ
แล้วคือเราตกลงไปคืนนี้
เออ เอามื้อนี้ลุกแต่เช้าฉันว่าแต่เก้าคือยังไม่ทัน
โอ้ย
หนาวลุกไม่ได้
บ้านนี้ก็ดี
เอา
ที่จัก เอาไว้จักที่ห้ามือจะว่าใจอยู่
โอ้ <laughs> โอ้สาธุยายเอ้ย
ลุกได้ไปเป็นอยู่เฮือนนี่ก็เอาละ
เห็นความ
ช่วยเหลือตัวเองได้
คนเคยทำบุญ คนเคยทำบุญ คนเคยไปวัด
ทำนาตาเราก็เหี่ยวลงแล้ว
อืม
เหี่ยวแล้วบ่
เออไข่ละได้
ตีนเจ้าก็ไม่ได้เคอเด้
จนตู้
เหี่ยวแล้ว
เหี่ยวแล้วได้
ตีนเจ้าก็ไม่ได้โบมเด้
เออยาย
ไม่ได้โบมแล้ว
หน้าตา
อืม
กี้ละเบ่งอ่องล่องอยู่นา
ยาโรงพยาบาลอันดงๆมาแล้ว
เออมันถือกับยาอย่างเนาะมันจัก
แม่น มันฮู้จักโรคก็กินยามันก็ค่อยดีไป ค่อยแข็งแรงไป ครับเอ็มครับ <laughs> มันละอายสิเอ้ย มันละอายเด้โอ้ยหมามึงเอ้ย
เด้อมันละป้อง
เอาไปแล้ว <laughs> ยาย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 
มันหอมหายา
เอาละเพิ่นนะเพิ่นเมื่อวานนี่เอ้ยพ่อยเพิ่นมาดินน้ำมาติดเอ้ยพ่อยเด้อพ่อยว่าเมื่อก็เด้อจะเลนน้ำเปล่า
บ่ <laughs> อย่าไปดินน้ำขาวติ
เออ
มันให้เนาะ
เออมันมีให้อายุแล้วมันมีเลย
ยายก็เมื่อวานนี่เสื้อเทพกินข้าวแล้วละยายว่า
บ่เออเนาะ
อันเพลงบายบายนะยายมันเยอะกินข้าวเพิ่นว่าเอาหาข้าวให้กินอีก
มันเป็นนางสาดไว้แล้วมันยังมีเย็นว่ามีหนาวก็หนาวอยู่ได้โคเชอะ
หันไปอยู่นี่น่ะ
อยู่ทางในแล้วเก็บของเขาเจ้าเยเซอร์ไปเลย
เออหา
ลูกอาหลานชายตำมาโทฮื้อตอนเช้าเนาะซื้อมาโทแต่ดูไอ้ตำทอดปลาปลานิ่น้อยเฮานี่เฮานี่ละมดสองตู
เออ กินข้าวแซ่บก็ได้แห้งเอาพื้นเจ็บไข้ได้หนาวก็คือเด้เรากินข้าวแซ่บมันก็ได้แห้งไป
กูก็ลักกินเลย
อืม
คำมาคำมาก็หิวข้าวกับแม่ที่กินยังมีฮันแล้วแล้วเล่มโหปลาจนเป็นเศษเธอหมา
บ่ เออ
มันกรอบด้วยเนาะ
อืม
มึงจะกินข้าวแม่ได้กินแล้วแม่ได้กินแล้วก็
ข้าวต้มได้ ข้าวต้ม
ทอดข้าวไก่ละเอาไปฮื้อละกินละกับข้าว
ทอดเลยคืนนี้พัดเขาจะกินน้ำผักบุ้งจะว่า
อืม
ข้าวหมดคืน
อันนั้นเฮากินแล้วแซ่บแล้วก็คือเห็นอันเยอะอันนั้นอันนี้ล่ะ
โอ้แต่ว่าแล้วเขาบักตุนไปหามานึ่งอยู่เนาะ
ไปแถวเลาะห้วยพอได้อยู่ได
ลงไปทางตื้อนะ
อืม มันเริ่มป่งแล้ว แล้วเขาก็แล้วเอ็ดนั้นสิก้นยังเราบ่พี่ไปหาเก็บมา
มันนึ่งมาหอมห้อยๆจะได้เบอร์มาโหดคกสิ
เออ
เ
เออ แตะแล้วอะน่ะคอยเว้ายอนแก่นยายอุ่น
เออ
ยอนแก่นเจ้าละเริ่มแตะแล้ว
มีก๋วยเตี๋ยวเฮ้อยายบอก
อ๋อ
ถ้า
สมพรยังเห็นเจ้าค้างแต่เช้า
ถ้าเฮือนมันอันน่ะมันแบ่งสิก่อนยังหามาแกงว่ะ
เออแม่นะมันแบ่งมันยังได้กินหลายใหญ่เอ้ย
มันยังแบ่งนะเขา
อืม มันได้กินน้อย
เออนี่
โอ้ย โอ้ย
เยี่ยม
โอ้ย
นี่หมา
เออ หมาที่โลก โอ้ หมาเยอะเองนะ เอามาเด้อ รถละเยียบมาเลย รถละเยียบมาไหม
เออ
เออ เออ เออ เออ
แล้วก็ยังชั่ว แล้วก็เดี๋ยวก็หายดี เดี๋ยวก็แข็งแรง ขึ้นได้บ่ยาย
มัน
มันขึ้นไม่ได้เฮ้ย
มันไม่ได้ละ มันไม่ทำ ไม่เอาคอยเอาให้
มีได้ยินนะคนที่
เออ นะคนที่
เออ แม่น
เอา
อ่ะ ให้เราเป็นตัวลง
เออ เออ ขอเราคอยเรา
โอ้ย บักคุณเพิ่นให้แกว่าจะห้องน้ำมันได้ แล้วว่า ย่อย เฮ้ย
หำนั่นไปคุณเลย
แหม
มาพี่ลูก มาพี่ มาพี่ มาพี่
เออ ไว้เถอะเนาะ
มันก็ไปดิ้นน้ำหมา เออ
ไปแล้วลูกอะ
เอามาพี่ เอามาพี่ มาดิ้นในพี่
เอามาดิ้นพี่ รถละยีบได้
เออ
และอันโทอีได้ผ้ามันโหดโทกล่อง
โอ้ บ่
จังได้กระดูก อันนี้ มันเฮาหยางไปเลย มันเลยเห็นได้ค่อยอันนี้แล้วก็เลื่อยลงละ เออ อันนี้กระดูกที่เฮาล็อก
มันได้ผู้มาแต่เช้า
มันละเอาไป
ผักขี้ส้มขี้ขมบ่
ได้ผักหวานบ่
ฮะ
เออ นึกว่าได้ผักหวาน เออ ปีนี้เขาไอ้กบไอ้ไหวมีเอาผักหวานมาขายเนาะ แต่เก่า แต่เก่านึง ดอกผักหวานแต่เก่าน่ะ
ได้เท่านั้นแหละ ได้เท่านี้แหละ
ตอนนี้ก็กินเบิดบ่
โอ้ย แม่นความ
กินไม่เบิดซ้ำ
ว่ามันจะได้หลายมันก็ได้อยู่ ถ้าค่อยอัน
เออ มันแก่
มันแก่แล้ว
คลิปนี้ประมาณนี้นะทุกคน ก็เห็นยายอุ่นแข็งแรงขึ้นนะคะ ก็ดีใจนะเนาะ
เออ เหลืออย่างนึง
เยอะนึง
คลิปนี้ประมาณนี้ค่ะ